สวัสดีค่ะทุกคนเรามาแต่งหน้ากัน <laughs> วันนี้จะมาแบ่งปันในการทำคอนเทนต์นะคะทุกคน ทำไมในยุคสมัยนี้เขาถึงต้องทำ YouTube ทำไมเขาต้องต้องเล่น TikTok ทำไมเขาต้อง สร้างเพจขึ้นมาแล้วก็สร้างตัวตนนะ เดี๋ยวพี่มาเล่าให้ฟัง อ่ะ วันนี้ในยุคสมัยเนี้ยมันมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบว่า อ่ะ เราต้องหาเงินด้วยการที่ออกไปค้าไปขาย ลำบากนะ ไปตลอดชีวิตอะไรแบบเนี้ย แต่ในยุคสมัยเนี้ยมันมีคนที่แบบว่า เขารู้ช่องทางในการหาเงินบนโลกออนไลน์อ่ะ แล้วเขาก็ทำควบคู่กัน เขาก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเราเนี่ย อย่างเช่นทุกคนอาจจะไปเจอแล้วใน TikTok เนี้ย เห็นคนธรรมดาเหมือน เหมือนที่แบบว่า เอ้ย เขามาเต้นอยู่ดีเต้นไปเต้นมาเขาก็ดัง แล้วเขาก็มีคนจ้างไปทำเป็นพรีเซนเตอร์ อะไรแบบเนี้ยนะ นั่นแหละนะ เหมือนที่ทุกคนไปดูอ่ะ ปกติทุกคนอาจจะไปเล่น ไปเล่นเฉยๆอ่ะ ไม่ได้ตั้งเป้าว่า จะเล่นเพื่อ ทำให้เรามีคนติดตามแล้วทำให้เรามีรายได้อย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ สาเหตุนี้แหละที่เราต้องเรียนรู้ในเรื่องนี้มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีทางไหนที่แบบมันหาเงินได้ได้หลังจากที่เราทำงานมีไหมอะไรประมาณเนี้ย หรือแม้กระทั่งเราเลี้ยงลูกอยู่บ้าน มันมีอาชีพไหน ที่สามารถทำให้เรามีรายได้มากขึ้น การที่เราจะมาทำ YouTube ยกตัวอย่างเช่นเนาะเพื่อนวันนี้เราจะมาทำ YouTube ใช่ไหมอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้ตังค์ตอนนี้ มีคนติดตาม หนึ่งพัน คน ขอแต่งหน้าด้วยนะ แต่ มันรู้สึกว่านะคะ ถ้าไม่สวยมันนะคะ ไม่มีแรงแบ่งปันนะคะทุกคนอ่ะ คุณทำไปเรื่อยๆใช่ไหม พอมีคนติดตามคุณ หนึ่งพัน คน คุณก็ไปเปิดรับรายได้จากช่อง YouTube ก็จะมีรายได้ แต่ไม่ได้มีเยอะนะ ถ้าคุณทำให้มีคนติดตามหนึ่ง หนึ่งหมื่นคนขึ้นไป คุณก็จะมีรายได้มากขึ้น อย่างพี่ไปดูช่องที่เขาสอนว่า ถ้ามีคนติดตาม หนึ่งหมื่น คนเนี่ย คุณจะมีรายได้หลากหลายหมื่นจากโฆษณาที่เข้าบ้างแหละ จากบางทีถ้าคุณ ทำแบบแนวที่แบบมันตลกอ่ะ หรือแม้กระทั่ง ทำเพื่อวันหนึ่งคุณอยากจะไปเป็นพรีเซนเตอร์ในการขายสินค้า คุณก็ทำแนวนั้นเลยนะ ทำแนวไหนได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น คุณ คุณเก่งในเรื่องของทำคอนเทนต์ตลก หรือคอนเทนต์ที่สะท้อนสังคม สะท้อนชีวิตของสังคมในยุคปัจจุบันเนี้ย ยิ่งมีคนชอบดู คุณจะสังเกตไหม คุณจะชอบไปดูนะ เราก็เคยเป็นเหมือนกัน เราไปเห็นเขาเขาทำ เราก็อยาก อยากไปดูอย่างเงี้ย อ่ะ คอนเทนต์แบบนั้นก็ได้ หรือ เรามาสายความรู้สายแรงบันดาลใจ เราก็ต้องทำแรงบันดาลใจให้มันสุดๆไปเลย หรือเรามาสายจิตวิญญาณนะคะเราก็ให้เหมือนพี่นิดามาสายจิตวิญญาณด้วยความที่ เราอะใช้กระเป๋าดักทรัพย์ใช่ไหมคะแล้วเอาความรู้ของครูบาอาจารย์มาแบ่งปัน เราชอบเราชอบทางนี้นะคะ ครับเก็บไว้ก่อนนะหนุ่มไปนอนนะครับฝันดีนะครับ วันพรุ่งนี้จะไปทำงานกับพ่อนะบ๊ายบาย ปิดเบาๆ ฝันดีนอนหลับฝันดีแล้วก็ ให้แม่ถูกหวยจริงๆนะแม่พาไปกินพิซซ่านะ <laughs> นะคะ หวยก็อยากถูกค่ะค้าขายก็ขอให้ค้าขายร่ำรวยค่ะทุกคน ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทุกวันนี้เงินมันมาจากทางการที่มีคนติดตามอ่ะเราให้ก็ได้ให้ด้วยฟรีโดยที่ไม่หวังนะแต่ก่อนพี่เคยคิดว่าเออเคยคิดคาดหวังนะทุกวันนี้เข้าใจแล้วพอเรียนรู้กับครูบาอาจารย์มากขึ้นอ๋อเข้าใจละนะ เขาสร้างตัวตนก่อนพอถึงเวลาอ่ะคนลูก เหมือนมีแฟนคลับติดตามมาเยอะขึ้นเนี่ยเขาจะซื้อ คอร์สก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรหรือแม้กระทั่งทำ YouTube ส่วนมากเขาจะทำแบบว่าไม่ได้คาดหวังอะไรนะเขาทำแบบเพื่อมาให้ความรู้แล้วเขามีรายได้จากช่อง YouTube อย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่ามีคนติดตามเป็นแสนคนคนอ่ะมันได้เยอะนะเออเดี๋ยวจะบอกให้นะคะทุกคนมันได้มาเป็นบางคนเป็นแสนเลยนะเออ มันเหมือนมันฟรีอ่ะตอนที่เขาให้ทำฟรีเราต้องรีบกระโดดเข้ามาทำอ่ะ บางทีพี่ก็เลยอธิษฐานเลยว่าให้จักรวาลส่งคนมาติดตามให้ ช่อง YouTube นิตยากรโสภาเดี๋ยวจะเขียนตั้งเป้าหมายใหม่แล้วว่าเออจะ ช่องนี้นะช่อง YouTube นิตยากรโสภา ให้มีมาคนมาติดตามเชื่อไหมทุกคนค่ะ เราก็ไม่อยากจะแบบคนเราอ่ะ เราอยากจะช่วยเขาอ่ะนะเวลาเราไปขอใครมาเป็นลูกค้ามาเป็นเพื่อนเนี่ย อ่ะถึงแม้ว่าเขาไม่ซื้อของของเราแต่เราก็อยากจะช่วยในสิ่งที่แบบว่าเออเราพอจะจะแบ่งปันได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เจอไหมคะเพื่อนๆเคยเจอไหมเจอคนที่เขาดับดับฝันเราหรือเขาพูดไม่ดีกับเราเงี้ยในเฟซอย่างเงี้ย เออ เราก็เลยว่าเออพอแล้วล่ะขนาดตัวเราก็ยังเคยเป็นมาก่อนก็บล็อกเลยอ่ะ เพื่อนๆขามันจะทำให้เราไม่ไปถึงไหนค่ะถ้าเราเจอคนคิดลบอ่ะกับเราอ่ะนะ เราก็ต้องเลือกคบคนด้วยนะ หรือใครที่อิจฉาใครที่พูดใส่เราความฝันของเราเราทำอยู่มันก็ได้อยู่แล้วอะนะ เออ ถ้าวันนี้อ่ะหนึ่งปีอ่ะคุณขยันทำคลิปทุกวันทุกวัน ทำไมมันจะไม่มีคนติดตามคุณอ่ะหนึ่งล้านคนเนี่ย มันต้องมีอยู่แล้วอ่ะ เออ ขนาดคลิปหนึ่งที่ไม่เคยทำไว้อะให้นมลูกอะแล้วก็มาแบ่งปันอะมีคนติดตามสองหมื่นกว่าคนอะ พี่นิดก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้องขยันทำให้มากขึ้นหรือบางทีเราก็เสียประสาทเหมือนกันค่ะกับการที่แบบว่า เราเจอเพื่อนในเฟซคนดีก็ดีว่าคนก็ดีดีไปคนไม่ดีก็เออหรือแม้กระทั่งบางทีเราก็โหเรียกว่าเอายังไงดีว่าบางทีอ่ะ งั้นก็สวดมนต์แล้วกัน สวดมนต์อธิษฐานจิตดีๆแล้วกันเผื่อจะเจอแต่เรื่องราวดีๆอะไรอย่างเงี้ย เคยเป็นไหม ไปอยู่ตรงพื้นที่ไหนแม่งก็ทำให้เขาเกลียดไปหมดเลย เออนะคะ แทนที่จะทำให้คนอื่นรักอย่างเงี้ยนะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกเออเขาจะเขาจะบอกว่าเราอะไรก็ช่างเราไม่ได้เป็นว่าอะไรเขาอ่ะเออคนประเภทนี้ก็ต้องอยู่ห่างค่ะ คนประเภทที่แบบว่าเราไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยอ่ะเขานินทาเราแม่งชิบหายเลยแล้วก็แบบพูดว่าแต่ตัวเองดีอ่ะไม่ว่าคนอื่นดีค่ะบางทีก็ด่าแต่ว่าคนอื่นอย่างนี้ค่ะต้องอยู่ห่างๆเลยนะคะทุกคนคนแบบนี้ก็เจอเหมือนกันเอออยู่ดีก็ด่าคนพาลคนไปมั่วซั่ว พี่ไม่สนใจเลยนะคนแบบนี้ไม่อยู่ใกล้ด้วยนะคนเราเวลาออกไปค้าไปขายเนี่ย สิ่งสำคัญเลยอะอธิษฐานเลยขอให้แบ่งบุญให้ทุกสรรพสิ่งเลยนะทุกคนแบ่งบุญให้คนใครทุกข์ใจก็ขอให้เขามีความสุขขอให้เขาพ้นทุกข์เชื่อไหมมนุษย์ทั่วไปส่วนมากคิดลบ นะคิดลบไม่พอ <laughs> นินทาเขาอีกอ่ะเราแบ่งบุญให้เขา ให้เขาหายทุกข์ใจ แต่ละคนมันมีปัญหาแต่ละคนนะเขาจะได้มีความสุข เขาจะได้ไม่มาเบื่อมาเบียดเบียนเราไง เมื่อเช้านี้ก็เจอเออทำบุญ ทำบุญทำทานใส่บาตร ทำใจให้สบายคุยกับตัวเอง คุยกับตัวเอง จินตนาการกับตัวเองข้างในใจ ยังดีกว่าไปมองคนที่แบบว่าเออเขานินทาเราอ่ะเออมันจะพูดอะไรก็ปล่อยมันพูดไปสินะ เราก็ไม่ต้องไปสนใจนะ พี่ก็จะจบคลิปแค่นี้สรุปให้คือว่าหนึ่ง การเราต้องมีความสุขคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็ทำคอนเทนต์ในเราจะมาสายไหนสายตลก สายทำกับข้าวสายกิน หรือแม้กระทั่งสายความรู้สายแรงบันดาลใจสายความรักสายจิตวิญญาณ อ่ะ สายจิตวิญญาณ หรือสายกฎแรงดูดกฎจักรวาลเนี่ยค่ะ ต้องปิดคอมเมนต์ไว้นะอ่ะนะปิดคอมเมนต์ด้วยเพราะมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์กับอีกสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เข้าใจสายกฎแรงดูดกฎจักรวาล เพราะเขาใช้ในการหลอกจิตใต้สำนึกของตัวเองสู่ไป สู่แบ่งปันกับสังคม คนที่มาเรียนก็ต้อง หลอกตัวเองเหมือนกันค่ะหลอกจิตใต้สำนึก ให้รู้สึกว่าตัวเองได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการเรียบร้อยแล้วจนกว่ามันจะได้จริง ถ้าไม่ทำแบบนี้มันจะไม่ได้ค่ะเหมือนตอนที่พี่อยากได้เงินหมื่นอ่ะ พี่นิดหลอกจิตใต้สำนึกของตัวเองว่าฉันได้เงินหมื่นเรียบร้อยแล้วแล้วพี่นิดมีหน้าที่แค่รักษาอารมณ์ตัวเองให้มีความสุขคิดบวกร่าเริงเบิกบานเขาขั้นว่าบ้ามากๆเลยค่ะเปิดเพลงเต้นแม่งเช้ากลางวันเย็นน่ะนะคะเออ ผลสุดท้ายเป็นยังไงได้จริง เหมือนวันนี้คุณร้องขอต่อจักรวาลว่า ถ้าหากว่าจักรวาลให้เงินสิบสองล้านเรามาจริงๆอ่ะ ถ้าเราประสบความสำเร็จได้จริงๆจากการทำช่อง YouTube หรือแม้กระทั่งขายสินค้าออนไลน์ ถ้าหากว่า ลูกรอดลูกรวยอ่ะ ลูกจะช่วยเหลือผู้คนหรือแม้กระทั่งลูกจะทำแต่ความดีสร้างบุญสร้างกุศล สมมติว่าคุณค้าขายดีแล้วคุณจะให้อะไรจักรวาล คุณจะให้อะไรตอบแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณคุณก็ต้องเขียน master list นะ เขียนบันทึกไว้เพื่อไม่ให้เราลืม พอวันหนึ่งเราได้จริงๆเราก็ต้องทำตามสัจจะ แทนที่เราจะรอช่วยเหลือผู้คนตอนที่เราประสบความสำเร็จใช่ไหมคะเราก็ช่วยเขาตอนนี้ล่ะ อ่ะ เราอาจจะไม่ได้มีเงินให้เขาใช่ไหมคะแต่เรามีความรู้พี่หนูมีความรู้อันนี้ที่จะสามารถ ทำให้พี่หาเงินล้านได้พี่สนใจจะทำไหมคะ หรือถ้าพี่ไม่อยากได้เงินล้านแต่พี่เรียนรู้แล้วพี่ก็ หรือแม้กระทั่งบอกเขาบอกแค่นี้ก็ได้หรือบางคนก็อาจจะไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นพี่หนูมีความรู้ที่สามารถทำให้พี่เรียนรู้และเปลี่ยนความคิด แล้วสามารถทำให้พี่อ่ะ ค้าขายดีขายปังขายหมดได้ค่ะ พี่เข้าไปเรียนหรือบางทีได้โชคได้ลาภด้วยนะคะอ่ะก็ให้เขาไปดูหรือแม้กระทั่งพี่ดูนี่นะแล้ว หรือแม้พูดแบบนี้ก็ได้อ่ะพี่ดูคลิปนี้นะคะน้องดูคลิปนี้นะแล้วแบบจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะอย่างน้อยน้องจะได้มีความสุขปกติมนุษย์ส่วนมากอะทุกข์ใจค่ะแต่ถ้ามาเรียนกฎแรงดูดกฎจักรวาลแล้วอ่ะ เขาจะมีความสุขมากขึ้น เขาจะรู้สึกว่า เราเป็นเหมือนเพื่อนเขาเราเป็นเหมือนแม่เขาที่คอย ให้สติปัญญาเขาอยู่ตลอดเวลา จักรวาลจะติดหนี้เราหรือผู้คนที่เขามาติดตามเราเนี่ยค่ะ จากที่เขากำลังทุกข์ใจอยู่แล้วเขามาติดตามเขาได้ความรู้จากเราบ่อยๆบ่อยๆเขาจักรวาลอ่ะจะติดหนี้เราเหมือนพี่นี่พี่นี่ไปเรียนกับครูสิตานี่พี่ก็รู้สึกว่าเหมือนพี่นี่เป็นหนี้ติดหนี้จักรวาลเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไปเรียนกับ คนครูคนอื่น ผลสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาหาครูอยู่ดีเพราะว่าเฮ้ยเราเรียนกับเขาแล้วเราสบายใจอ่ะ มันเหมือนเราเคยจูนกับเขามาก่อนหน้านี้แล้วอะ ไอ้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยมันก็ดึงเรากลับมา เขาอยากจะให้เราทำได้นั่นแหละค่ะไม่ใช่อะไร นะ จิตของเราเขาดึงเรากลับมา เพื่อให้เรามาเรียนให้เราทำให้ได้เพราะเราเคยเรียนมาก่อนหน้านี้ นี่แหละค่ะเพื่อนๆวันนี้ทุกคนมาเจอเราก็เหมือนกันไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะ บุญไม่เสมอกันน่ะไม่มีทางได้เจอกันแน่นอน นะพี่ก็มีสัจจะเหมือนกันว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งฉันออกไปขายสังขยาครั้งนี้นะฉันมีเงินเหลือกินเหลือเก็บ ฉันจะทำตามสัจจะพิมพ์สมุดธรรมะแจกคนหรือแม้กระทั่ง เราจะชวนให้เขามาต่อไปจะบอกให้เขามาติดตามเราแล้วกันพี่ไปติดตามหนูที่ช่อง YouTube นิตยา กรโสภานะ ถ้าพี่อยากได้อะไรดีๆจากหนูนะหนูให้คืนพี่ วันนี้เรามีเงินน่ะ ตอบแทนเขา เชื่อไหมว่า เงินมันจะหมด แต่ถ้าวันนี้เรามีความรู้อ่ะ เอาให้เขาเนี่ย ทุกคนที่เขามาซื้อของของเราเนี่ย แล้วเขาเอาไปทำ เขาได้เงินคนละเท่าไหร่ก็ได้ที่เขาตั้งเป้าถ้าเขาตั้งใจทำนะ เชื่อว่าคนเหล่านี้ เขาจะทำ แต่กลับกันมันมีส่วน ถ้าไม่เรียนจะไม่รู้เลยว่าจะทำไปเพื่ออะไร ถ้าเรียนก็จะรู้ว่าทำเพื่อแล้วมันได้อะไร เนาะทุกคน ก็พิมพ์ทักทายกันได้นะคะไม่ใช่แบบว่าเออมาติดตามกันเฉยๆเนาะพี่ก็จะทำให้ดีที่สุดล่ะ นี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ เราจะไปเรียนยังไม่ได้เรียนเลยดึกแล้วเนี่ยอ่ะ เออ ไม่เป็นไรค่ะ นะ เหนื่อยกายไม่ได้เหนื่อยกายก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายนะ แต่เหนื่อยทรัพย์จางในสีไม่เอาค่ะไม่ต้องการทรัพย์จางค่ะนะต้องการทรัพย์เยอะๆนะคะทุกคนเอาแบบว่าสมองของเราเนี่ยคือ คือมูลค่าของการเงินน่ะที่จะทำให้เรามีเงินในวันข้างหน้า แล้วก็คนติดตามเนี่ยจะเป็น เป็นเงินให้กับเราในวันข้างหน้าถ้าเราทำช่อง YouTube เนี่ยค่ะหรือแม้กระทั่ง TikTok เนี่ยค่ะ หรือแม้กระทั่งเพจ เพจเราตั้งใจทำทุกวันทุกวันอยู่ดีๆวันหนึ่งมีคนติดตามคน เยอะขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการทำธุรกิจออนไลน์ใช่ไหมคุณไม่ต้องมีตัวแทนเยอะนะ คุณอาจจะมีแค่ยี่สิบคนแต่ไอ้ยี่สิบคนเนี่ยแม่งรักคุณจริงอ่ะเขาขยันขายขยันทำไปกับคุณอ่ะ พี่กล้าการันตีเลยนะว่าคุณมืนตาอ้าปากโดยที่คุณไม่ต้องแบบ บางทีแม่งทำงานเหนื่อยไหมล่ะเออ มันจะทำงานเหนื่อยไปตลอดชีวิตไหมอ่ะ แล้วมันแล้วร่างกายอ่ะ มันจะไหวให้เราไปถึงตอนชราไหมอ่ะ ไม่ทุกคนร่างกายเรามันไม่สามารถที่จะทำให้เราทำงานได้ตลอดชีวิตอ่ะ เราก็ต้องวางแผนอ่ะ เราก็ต้องคุมเหมือนพี่อะเราบอกตัวเองเฮ้ยมึงต้องคุมตัวเองให้ได้แล้วนะเว้ย มึงจะพูดแต่ปากไม่ได้นะ อารมณ์มึงก็ต้องดีได้ตลอดด้วย กี่ครั้งแล้วที่ดับความฝันของตัวเอง กี่ครั้งแล้วที่ให้คนอื่นมาดับความฝันของตัวเอง no ด้วยนะ no no care no สน ไม่สนใจแล้ว ขี้เกียจอธิบายให้คนฟัง ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองจะได้เข้าใจ เนาะ อืม ความฝันใครของความฝันของมันไม่เหมือนกัน พี่มีความฝันว่าจะทำยูทูบเบอร์ให้ประสบความสำเร็จ จะทำแบรนด์ ไม่ได้สร้างตัวตนเพื่อสร้างเฉยๆ สร้างตัวตนเพื่อขายสบู่ล้างหน้า ขายขายสินค้าบนโลกออนไลน์ อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็ต้องมีเป้าหมายเนาะ เราไม่มีเป้าหมายไม่ได้หรอก เราจะใช้ชีวิต ไปวันๆไม่ได้ เราต้องมองถึงวันข้างหน้าด้วยว่าวันหนึ่งอ่ะ เราไม่มีแรงแล้วเนี่ย เราจะรอแต่ลูกเขามาเลี้ยงเราเหรอ เชื่อได้หรือเปล่า ว่าเขาจะเลี้ยงเรา เราก็ต้องวางแผนเองค่ะเพื่อนๆ YouTube เนี่ยสามารถทำให้คุณมี Passive Income ค่ะ ในวันข้างหน้า หรืออาชีพออนไลน์ ถ้าคุณสามารถหาเงินได้เยอะคุณบริหารเงินเก่ง คุณวางแผนในการทำเงิน ชีวิตคุณจะดีขึ้น แต่ที่สำคัญ คุณต้องดูแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้ ไม่งั้นคุณก็สร้างแบรนด์เป็นของตัวเองเลย ถ้าคุณแม่งไม่เชื่อถือใคร คุณก็สั่งโรงงานผลิตทำเองขายเองไปเลย นะคะ หรือปรึกษาพี่ได้ พี่นิดมีเพจโรงงานที่น่าเชื่อถือได้ ให้คุณเป็นเจ้าของแบรนด์ เนาะ ใครอยากทำเนาะ เกี่ยวกับสกินแคร์ กันแดด ลงทุนขั้นต่ำแค่ สามพัน ขึ้นไปเอง ก็เอาสั่งไปลองใช้ ใช้ดีเห็นผล ก็ขายเลยนะ ก็อธิษฐานอยู่ว่าถ้าไหนๆก็มาเจอกันแล้ว ก็ให้ มีเกี่ยวกับอาหารเสริมด้วยแล้วกันนะวันข้างหน้า <laughs> เออ มันไหนๆมันก็จะสั่ง ก็ไม่อยากสั่งที่โรงงานอื่นอะไรเงี้ย โอ้ยเยอะแยะแบรนด์ไหนที่โลกออนไลน์ที่น่าเชื่อถือก็ไปส่องเอานะ เออ ที่เขาดังๆ แบรนด์ดาราก็ได้ อย่าไปเพราะความโลภ อย่าไปเพราะความอยากได้ตังค์ ไปเพราะว่าอยากดูแลตัวเองจริงๆอ่ะ มันถึงจะได้ตังค์ เคยเป็นมาแล้ว นี่แหละ พ่อรักถึงหวัง พ่อรักหวังดีถึงมา มาให้ แต่สิ่งดีๆ ความสัมพันธ์น่ะ มิตรภาพอ่ะ มันสำคัญมากๆเลยนะ อย่าโฟกัสที่เงิน ถ้าความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันน่ะ เงินมันจะมาเท่าไหร่ก็ได้อ่ะ นะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย